ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเสมอมาเลยนะคะ ขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ วันนี้เรามาทำดวงปีนะคะ ประจำปีคริสตศักราช 2025 นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงท่านนะคะ ลัคนาราศีเมษนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวท่านขออนุญาตเปิดดวงนะคะ สองถ้วย 10 เหรียญ ว้าว เงินขึ้นมาเลย 9 ถ้วย 1 คทา 7 คทา The Magician 8 เหรียญ 3 ดาบ ราชินีถือดาบ ลักษณะตัวตนของคุณขึ้นมาเลยนะคะ 3 ถ้วย ลัคนาราศีเมษนะคะธาตุไฟเนาะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารนะคะ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญานะ เก่ง ฉลาด มีความรู้ความสามารถนะคะ เรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมี การศึกษาแบบว่าสูงหรือไม่สูง แต่คุณสามารถที่แบบว่าเรียนรู้เร็วอะ่ะ เป็นคนที่ถ้าต้องการอยากจะเรียนรู้อะไรก็สามารถเรียนรู้ได้เร็วมากนะคะ แต่เป็นคนที่ถ้ารักใครรักจริงนะ ถ้ารักแล้วก็แบบชอบทุ่มเทแล้วก็ลุ่มหลง ในคนรักอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า กล้าแสดงออกถ้าคุณรักใครก็แล้วแต่เนาะคุณก็จะแสดงออกให้เขารู้เลยว่าคุณอะรักเขาแล้วก็มีความจริงใจต่อเขา คือแบบค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยเก็บความรู้สึกอะนะ แต่อาจจะเป็นคนที่ โมโหร้ายนะคะ ถ้าไม่ถูกอกถูกใจอะไรเนี่ย จะโมโหร้ายแล้วก็ไม่แคร์ใครด้วย อาจจะเป็นคนพูดแบบว่าไม่ค่อยเกรงใจใครอะนะ ถ้าโมโหอะนะคะ คือพูด ตามความรู้สึกอะ แต่ก็เป็นคนที่กล้าหาญนะ แล้วก็กระตือรือร้น นะคะ ถ้าสำหรับในด้านความรักเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะเทิดทูนคนรักทุ่มเท ชอบให้ใจให้หมดใจเลยนะคะ อันนี้เป็นลักษณะตัวตนของคุณนะ เราที่เปิดไพ่ใบแรกมาก็2ถ้วยเลย โอ้ว้าว ปีหน้านี้ก็เป็นปีที่ โรแมนติกของคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ เก่งฉลาดนะคะ ปีหน้าเนี้ย อาจจะต้องได้การใช้ความรู้ความสามารถ การแสดงออกตัวตนของคุณนะคะ ปีหน้าเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่เหรียญ10เหรียญนี่เป็นไพ่ที่แบบว่าการเงินนี่มั่งคั่ง แล้วก็8เหรียญมันเป็นการประสบความสำเร็จที่คุณได้สะสมตั้งใจทำมานะคะ ถ้าทำธุรกิจการงานนะ จะมีความคล่องตัวเนาะ อาจจะถ้าคุณลงแรงลงการทำธุรกิจถ้าคนที่มีธุรกิจส่วนตัวธุรกิจครอบครัวนะ หรือว่าทำกับคนรักที่ช่วยกันลงทุนลงแรงมาด้วยกันเนี่ย มันคุ้มค่านะคะ ที่คุณเหนื่อยที่คุณลงแรง มันเป็นเพราะ ไอเดียของคุณ เพราะความฉลาดความเก่งของคุณนะปีหน้าคุณจะประสบความสำเร็จนะ เงินทองมากมายนะคะ แต่ก็ระวังด้านคำพูดเนาะ แล้วแต่คุณก็ไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมาง่ายๆนะ มันก็เป็นการที่แบบจะต้อง ค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปอะนะคะ แต่มันประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ที่เราดูแล้วอะนะคะ ส่วนถ้าด้านความรักอะนะ มันก็อะสองถ้วยคุณอาจจะได้พบได้เจอเนื้อคู่นะ ในกรณีคนที่เคยอกหักผิดหวังความรักมา รักสามเศร้า รักที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ เขาอาจจะมีฐานะ ดีกว่าคุณ จะได้รับการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะเป็นคนรักที่ค่อยๆเรียนรู้ ต่อกันและกันนะ มันจะเติบโตถึงขั้นสร้างครอบครัวด้วยกันเป็นคู่บุญคู่บารมี จักรวาลท่านส่งมาให้นะคะ แต่คุณเป็นคนเก่งคนฉลาดอยู่แล้วล่ะ คุณสามารถแบบว่า มองออกอะนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไพ่แค่จะเตือนว่าระวังด้านคำพูดและการใจร้อนของคุณนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปเนาะ เนี่ย มันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ สองแล้วก็สองถ้วยขึ้นมา ส่วนด้านการงานด้านธุรกิจน่ะ มันเป็นเพราะคุณลงแรงลงมือทำในสิ่งที่ทำมานะคะ มันจะเหน็ดมันจะเหนื่อยเนี่ยเหมือน เด็กคนนี้ต่อสู้ไม่ย่อท้อเลยเห็นไหมคะ มันก็จะประสบความสำเร็จคุ้มค่า ในการกระทำในความสำเร็จที่คุณแบบว่า ต่อสู้ฝ่าฟันมันมานะ มันสำเร็จนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดไพ่ให้อีกเนาะ ไพ่หกคทาเห็นไหมคะ เป็นไพ่แห่งการชัยชนะเนาะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งหวังเอาไว้ ไพ่ สี่ถ้วย The World The Hierophant เจ็ดเหรียญ ปีหน้าน่ะคุณอาจจะ มีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหว้พระไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะให้ธุรกิจการงานของคุณน่ะ ที่ลงทุนลงแรงไว้อะนะคะ ให้มันประสบความสำเร็จราบรื่นไพ่ก็บอกว่าคุณก็ จะได้รับ การประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณตั้งหวังตั้งใจทำเอาไว้นะคะ ส่วนด้านความรักเนาะ ในกรณีคนที่เคยมีรักสามเศร้าอกหักผิดหวังเสียใจคุณก็ไม่ได้เปิดตาเปิดใจมองใครเลยอ่ะคุณก็ยังนั่งเศร้า นะไพ่บอกว่า คุณจะได้พบรักใหม่เนาะในการเดินทางหรืออาจจะเป็นคนรักเก่าแต่คุณก็ต้องแบบว่า มีไพ่พระขึ้นมาคือ ไพ่บอกว่าให้คุณให้อภัยอะนะคะ ถ้าคุณให้อภัย คนรักอะ มันก็อาจจะมีโอกาสถึงขั้นพัฒนากันถึงขั้นแต่งงานเลยก็ได้เนาะ เนี่ยเห็นไหมผู้ชายคนนี้ยืนมองสิ่งที่เขาเก็บเกี่ยวก็เปรียบเสมือนความรัก ความรักที่เคยแบบว่า ดูใจกันมานะคะมันอาจจะ ไม่เข้าใจกันผิดใจกันในกรณีที่เคยดิวกันแล้วนะไพ่บอกว่าขอให้คุณเปิดใจเปิดโอกาสหรือปรับความเข้าใจกัน นะคะ ถ้าในกรณีที่มีมือที่สามเข้ามาเนี่ยไพ่บอกว่า คุณอาจจะ ไปขอโอกาสขอปรับความเข้าใจพากันไปเที่ยวนะถ้าในกรณีที่เคลียร์กันได้ นะคะแต่ถ้าคนที่จบลงแล้วนะจะได้พบรักใหม่ในการเดินทางนะคะ The High Priestess คุณเป็นคนที่มีเซนส์มีสื่อสัมผัสมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ The Lover สองคทา 6เหรียญ ด้านความรักนะคะ คุณจะได้พบรักใหม่นะ เจอแล้วจะมีความรู้สึกมี passion ถูก ต้องตาต้องใจดูดีมีเสน่ห์คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี อาจจะพบเจอกันในการเดินทางนะคะ เป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม แต่ถ้าในกรณีคนที่คนรักเก่าที่แบบว่าอาจจะมีปากเสียงหรือมีบุคคลที่3เข้ามา เนาะ มันก็ยังมีความลุ่มหลง ต่อกันน่ะ มันยังตัดกันไม่ขาดอะนะคะ ถึงจะอยู่ห่างไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้กัน ก็รอโอกาสที่จะมาพบ มาเจอมาคุย แต่ไพ่บอกว่า เขาอาจจะมาขอโอกาสคุณ ขอให้คุณให้อภัยก็ได้นะคะ เพราะมันมีไพ่ เหมือนแบบว่าเนี่ยเศรษฐีให้เงินขอทานอะนะคะ แล้วก็มีไพ่พระขึ้นมา คือขอโอกาส นะเนี่ย แล้วคนคนนี้ยืนรอคอยที่แบบว่าจะมาพบมาเจอนะ มันยังมีความรักความลุ่มหลงต่อกัน มันตัดกันไม่ขาดอะนะคะ ราชินีจันทร์แบบ มันเป็นการที่แบบว่า ลุ่มหลงแห่งกันและกันอะนะ เขายังอยากไปต่อกับคุณอะนะคะ ถ้าเขาเคยทำอะไรไว้ไม่ดีกับคุณ อันนี้เกี่ยวกับด้านความรักนะคะ ถ้าด้านธุรกิจอย่างที่บอกนะคะ คุณไปได้สวยเลย มันมีไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมาก คุณจะประสบความสำเร็จ คือพูดง่ายๆว่า เงิน พุ่ง งานพุ่ง ความรักอาจจะต้องมีเคลียร์ หรืออาจจะต้องแบบ จบ แต่มันก็อาจจะแบบว่ายังคิดถึงกัน นะคะ ยังตัดกันไม่ขาด ห่างไกลกันนะมันก็ เป็นอย่างเงี้ยธรรมดาค่ะ สัจธรรมของโลกเนาะ เหมือนได้อย่างเสียอย่าง แต่ที่ดูแล้วมันเขารอที่จะให้คุณให้โอกาสให้อภัยนะ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีเพื่อนว่าเพื่อนจะให้โอกาสให้อภัยเขาไหม ในกรณีคนที่คุณดิวอยู่แล้วมีปัญหากัน แต่ถ้าบางคนที่บอกว่าไม่ได้มีปัญหากับคนรักนะคะ แต่งงานแล้วยังอยู่กันเป็นครอบครัวเนี่ย ไพ่ก็บอกว่า ก็ให้ระวังมีบุคคลที่3นะคะ มีมือที่3แต่ไม่ว่าจะมีใครเข้ามา เขาก็ไม่สามารถจะบั่นทอนครอบครัวคุณให้พังได้หรอก เพราะคุณสองคนน่ะยังมีความรักความผูกพันต่อกันนะคะ อาจจะต้องแบบว่า มีการให้อภัย กันและกัน ให้มีการปรับความเข้าใจ มาพูดมาคุยกัน เคลียร์ใจกัน ก็แค่นั้นเองนะคะ แต่ก็ให้ระวังด้านคำพูด แค่นั้นเอง โอเค เราจะเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งเสริมนะคะ ไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่ง ของลัคนาราศีเมษนะคะ ไพ่ Justice ไพ่แห่งความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ทุกกรณีทุกอย่างจะถูกเปิดเผยเนาะถ้าสิ่งใดที่คุณอยากรู้ นะคะ มีความแบบครอบงำ คุณจะได้ รับ ความยุติธรรม แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือคทา นะคะ ถ้าคุณตั้งใจมุ่งมั่น passion ในการทำงาน ก็ขอไพ่บอกว่าให้คุณตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปไพ่ สองคทาขึ้นมาสองสำรับตรงกันนะคะ แสดงว่า ถ้าคุณทำงานตอนนี้คุณอาจจะห่างไกลบ้านที่คุณอยู่ คุณจะไปเติบโตนะคะ ห่างไกลจากบ้านที่คุณอาจจะเป็นแบบ เช่น คุณเป็นคนไทย คุณอาจจะไปแบบมีชื่อเสียง มีธุรกิจรุ่งเรืองที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ห่างไกลจากบ้าน 9คทา10คทาขอโทษค่ะ ถ้าด้านการงานหนักเนาะมันเหนื่อย แต่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะแบบว่า มันคุ้มค่าที่คุณลงทุนลงแรงไปนะ เนี่ย The Strength คุณผ่านอะไรมาเยอะเลยผ่านแบบ เยอะมากมาย แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จถ้าด้านความรักคุณก็จะได้รับความยุติธรรม คนรักของคุณแล้วคุณยังมี passion ต่อกันนะคะ คนรักของคุณนะเขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะรั้นหัวดื้อหัวแข็งเนาะ มีอีโก้เขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมเนาะ คุณเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก็มันก็ไม่ได้จบลงนะ ก็ยังไปต่อ จะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ The Temperance จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ถ้ามีปัญหากัน ทุกกรณีทุกความสัมพันธ์นะคะ 4คทาเห็นไหมคะ จะประสบความสำเร็จ ไปต่อนะคะ ราชาถือคทายังมี passion ยังมีไฟ ยังมีความรักความลุ่มหลงต่อกัน The World ว้าว เหมือนกับ The World นี่เปรียบเสมือนกับ The Sun เหมือนกันนะคะ แสดงว่า ความรัก ไปต่อนะคะ ไม่ได้จบลงได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจ ส่วนธุรกิจก้าวหน้ารุ่งเรือง เป็นปีที่ดีที่สุดแห่ง สำหรับคุณเลย ว้าว เราดีใจด้วยนะ เราขอให้คุณประสบความสำเร็จการงานการเงินความรัก ทุกอย่างนะคะ ในปีหน้าขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นข้าวคูให้เรานะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลย รักนะคะ บ๊ายบาย